วันนี้จะพามาร้าน ร้านเอเชียนะคะ นี่ เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรมั่ง วันนี้จะมาหาแป้งไปไว้ทำขนม นี่แป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งมัน เผื่อใครยังไม่รู้ อันนี้แป้งข้าวเหนียว อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ นี่ฝั่งนี้อาหารช่องฟิตนะคะ อยู่ในช่องฟิตมีเยอะแยะมากมาย มีกุ้ง ดู มีปลาด้วย นี่ มีทุกอย่างเลย ดู ลูกชิ้น อุ้ย มีกุ้งฝอยด้วยนี่ กุ้งฝอย นี่ มีกุ้งฝอยเนี่ย ไปทำทอดมันกุ้งได้เลยนะเนี่ย อืม อันนี้ห่อใหญ่ครึ่งกิโล อันนี้ห่อเล็ก สองร้อยกรัมกุ้งฝอย โอ้ตีนเป็ด ดู ตีนไก่ ดู ใครอยากตีน ใครอยากกินตีนไก่ก็มานะ ซาลาเปา มีทั้งซาลาเปา มีทั้งขนมไข่หงส์ ดู มีทุกอย่างเลย ดู ซาลาเปาก็มี เอาไปเข้าเวฟกินได้เลย ไข่ก็มีไข่ อันนี้เป็นไข่ไก่นะเนี่ย ไข่ที่อยู่ในท้อง อืม ไปต้มยำเนาะ อันนี้คือแผนกผักสดของดอง ดู แผนกผักสด มะยม ดู อันนี้เขาเรียก เรียกอะไรไม่รู้ลืมละ ดูของดองเขา นี่ของดองเยอะแยะ มะม่วง ไม่มีแต่น้ำยำแค่นั้นเอง อืม มีทุกอย่าง อันนี้ใบอะไรไม่รู้อ่ะ คงไม่ใช่ใบกระท่อม <laughs> ใบอะไรไม่รู้ คงไม่ใช่ใบกระท่อมดูเผือก แม้กระทั่งมัน มันอ่ะ มันบ้านเราอ่ะ ยังมี คิดดูซิ จะไปยาก ใบตองก็มี ใบตองเข้ามาเป็นมัดอย่างนี้เลย ดู อือหือ พริก ต้องสั่ง จะต้องหิ้วมาจากไทยทำไมเนี่ย เยอะแยะ ของมะม่วงดู มะม่วงสุก อืม เนี่ยสะออนของดอง ใครอยากกินของดองนี่เลย อลาสก้าก็มี นี่ ปูอลาสก้า แมคโครเลย ดูนี่ ดูหมดแล้ว ไม่รู้กิโลเท่าไหร่ ไม่เห็นมีราคา โอสีชมพู เอ้า อยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็น
ที่เมืองไทยไม่มีป่ะ
ไม่รู้สิ ไม่เคยสังเกต
มีแต่ว่า
ดูน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์จ้า
ค่ะ
ลิโพไฟ ไฟเนอร์ อุ้ยหนึ่งยูโรแปดสิบนะจ๊ะเนี่ยหนึ่งยูโรแปดสิบอันนี้จะมาเอาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสักลังหนึ่งแต่ดูซิมาขึ้นราคาอีกละ
ใช่เหรอ